สวัสดีค่ะ รายงานสดจากหน้าแปลงหมายเลขเจ็ดนะคะ จุดที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ คือแปลงหมายเลข เจ็ดจุดหนึ่ง และ เจ็ดจุดสอง ค่ะ หลังจากเคลียร์ลิ่งพื้นที่นะคะ แล้วก็ปักธงนะคะ หน้าแปลงก็จะสวยงามอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้นะคะ ตุ๊กอยู่ที่สนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตกอล์ฟคลับนะคะ อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ จุดที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ คือแปลงหมายเลข เจ็ดจุดหนึ่ง นะคะ แปลงนี้ค่ะ เนื้อที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ ราคาตารางวาละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ด้านหลังนะคะ อยู่ติดเลคนะคะ แล้วก็แปลงนี้มีเพื่อนบ้านแล้วนะคะ ด้านหลังนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ คือจุดกึ่งกลางที่แบ่งครึ่งสองแปลงนะคะ และตรงนี้ค่ะ คือแปลง เจ็ดจุดสอง ค่ะ แปลงนี้ก็เนื้อที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด ตารางวานะคะ ราคาตารางวาละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ จะสดจะผ่อนโทรเข้ามาคุยกับตุ๊กได้ค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะ นัดชมที่ดินได้ทุกวันเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจที่ดินแบ่งขายในสนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตกอล์ฟคลับนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะ ยินดีพาชมที่ดินนะคะ เงื่อนไขของเราก็ยืดหยุ่นมากๆนะคะ จะสดจะผ่อนโทรเข้ามาคุยกันนะคะ เนี่ยค่ะ พื้นที่สวยงามจริงๆเลยค่ะ หลังจากเคลียร์ลิ่งพื้นที่นะคะ สวยงามมากๆค่ะ นัดชมที่ดินได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ